ภาก็ได้
การตั้งงบเพื่อซื้อเรือเนี่ยน่าสนใจ
อืม ค่ะ ผูกพันปะ
ซอยงบไง
อ่าใช่
ปกติเวลาคุณจะซื้อเรือรบเนี่ยมันควรจะตั้งงบ คุณไอ้โครงการจะซื้อเรือรบเนี่ยมันต้องซื้อทั้งเรือทั้งระบบอำนวยการรบ
ก็ทั้งก้อนไง
แล้วก็ทั้งระบบอาวุธให้ได้เห็นภาพรวมๆว่าครั้งนี้โครงการนี้มันใช้เงินเท่าไหร่กันแน่
ใช่จะได้เห็นตัวเลขทั้งหมดเลยไง
แต่ไอ้อย่างนี้มันคล้ายใช้ซอย
เอออ่ะซื้อเรือเปล่าไปก่อนงบจะได้ไม่สูง
โครงการ
แล้วเดี๋ยวมาจัดซื้อเพิ่มมันก็จะได้เป็น step ต่อไป
ซอยโครงการ ซื้อเรือ เพื่อให้ดูว่าตัวเลขมันไม่แพง
อืม
เท่าไหร่
ค่ะ
ไอ้คำว่าไม่แพงเท่าไหร่ก็ล่อไป 6,000 กว่าล้านนะเนี่ยไอ้ลำเนี้ย
อืมแต่ต่อไปต้องถามแล้วนะเวลาซื้ออะไรได้ครบไหม
อำนวยการรบกับระบบอาวุธที่ซื้อติดตั้งเข้าไป บวกเข้าไปอีกเท่าไหร่ตกลงไอ้ลำนี้ถึงพันล้านไหมไม่รู้ไอ้
โอ้
ถึงหมื่นล้านไหมยังไม่รู้เลย
อืม
ไม่รู้
ใครตอบได้ล่ะ อ่ะเสียโจ้แล้วกันไปตามต่อ
เอานะ เอานะแต่ในที่สุดนะ ถอยกันละ
ใช่ค่ะ
ลุงตู่สั่งกองทัพเรือถอนงบเรือดำน้ำ
ถอนอีกรอบละถอนกันทุกปี
วันนี้ พลเรือเอกชัชชัยศรีวรขานผบ.ทร.คนปัจจุบันซึ่งก็กำลังจะเกษียณเช่นกันนะ
ค่ะ
จะประกาศในที่ประชุมคณะกรรมาธิการงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรวันนี้เขาจะประชุมออนไลน์กัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะประกาศขอถอนงบ
ใช่ค่ะขอถอนโครงการนี้ออกไปก่อนใช่สถานการณ์โควิดอะไรก็ว่ากันไปอืม
เรือดำน้ำสองลำ